ทำสมาธิแล้วไม่ติดสงบ แม้ลมหายใจที่เห็นมันดับแล้ว เราก็ยังไม่ทิ้งฐานกาย จิตก็จะไม่เผลอเพลิน นิวรณ์ก็จะเข้าแทรกได้ยาก สอง ปัญญาญาณก็จะ ตื่น ในการ รู้เท่าทันจิตไวขึ้น เวลาภาษาอะไรมากระทบ มันจะเห็นการปรุงแต่งของจิตได้ไว มันก็มาอยู่ตรงที่หมวดของอริยสัจสี่ ว่าหัวใจหลักของการเจริญสติปัฏฐานสี่อันดับหนึ่งคือเอาจิตเนี่ยอยู่ที่ฐานกาย เพราะนั้น เมื่อจิตอยู่ที่ฐานกายเนี่ยมันก็จะเห็นจินตามยปัญญาได้ไว เขาเรียกว่าเห็นจิตที่ปรุงแต่งได้ไว ถ้าเราเห็นจิตที่ปรุงแต่ง เรียกว่าเรารู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์ สมุทัยคือปัญญาเข้าไปอบรมใจ จนเห็นมันจางคายดับไป เรียกว่านิโรธ นิโรธคือเห็น ทุกข์ล่วงไป เช่นเดียวกันกับปัญญาญาณก็รู้แจ้งว่าอะไรที่เราละได้ และอะไรที่เรายังละไม่ได้เราก็รู้ คือรู้ว่าละไม่ได้ก็แค่ทำใจยอมรับ แล้วก็เพียรต่อไป อันนี้แหละลูกทำให้ ชัดเจนมากขึ้น จ้ะ